ก่อนที่เราจะทำขนมมันสำปะหลังนะครับ เราก็ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ก่อน นี่ครับมะพร้าว ซื้อมะพร้าวซื้อมันสำปะหลังกันนะครับ ได้มะพร้าวตรงนี้ครับ2ลูก 5 บาท 5 เหรียญนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหามันนี่เลยมัน เจอแล้วครับมัน พาวละ 99 เซนต์ วันนี้ซื้อไป 2 กิโลครับ 2 กิโลกับมะพร้าว 2 ลูก เดี๋ยวเรา เอาไปทำที่บ้านกันเลย ได้มันมาแล้วก็ปอกเปลือกนะครับ ปอกเปลือกได้แบบนี้ แล้วเราก็เอามาหั่นให้เป็นเล็กๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปปั่นกันในเครื่อง ปั่น มันฝรั่ง 2 กิโลนะครับ ลุงใช้กะทิ 2 กระป๋อง หรือว่า 2 กระป๋องก็ 800 ml ครับ กระป๋องหนึ่งก็มันกระป๋องเล็กก็ 400 ml นะครับ ใช้น้ำเปล่าด้วยนะครับ น้ำเปล่าก็ 250 ml นะครับ เอากะทิใส่ไปพร้อมกับมันเลยนะครับ มันฝรั่งที่เราหั่นไว้ ใส่ในเครื่องปั่น แล้วเอากะทิใส่ลงไปเลย เพื่อที่จะได้ ปั่นได้นะครับ มิฉะนั้นแล้วเครื่องมันอาจจะไม่เดิน เพราะว่ามันแห้งนะครับ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปผสมกัน ใส่น้ำ ใส่น้ำตาลนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้เอาไปนึ่ง ตอนนี้ก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำตาลนะครับ ใช้น้ำตาลมัน 2 กิโลเนี่ยลุงใช้น้ำตาล 6 ขีดนะครับ ชั่ง1 กิโล 6 ขีด แล้วก็ แป้งมันสำปะหลัง 1 ถ้วยตวงนะครับ ก็ประมาณ 320 ไงเนี่ย220 ml นะครับ แล้วแต่เราครับใส่มากใส่น้อยก็ประมาณถ้วยเดียวนะครับ ใส่แป้งมันถ้วยหนึ่ง เพื่อเวลากินจะได้ยืดหยุ่นหยุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ จะได้ไม่แข็งมาก ไม่นิ่มมากนะครับ คือมันฝรั่งถ้าเกิดเราทำแป้งมันข้นมากเกินไป มันจะออกแข็งๆนะ ถ้าว่ามันเหลวพอดีพอดีเนี่ยมันก็จะกินแล้วนิ่มนิ่มนวลนะครับ แล้วก็มีมะพร้าวเค็มๆเนาะ มันก็จะอร่อยนะครับ เราก็ผสมสีตามชอบใจนะครับ จะเอาสีไหนเราก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ลุงมี2ถาด เราก็จะเอาแค่2สีเท่านั้นนะครับ สีเขียวใบเตยกับสีขาวธรรมชาติของมันฝรั่งนะครับ ลุงจะเอาแค่นี้นะครับ เพราะว่าสีไม่มีนะจ๊ะ โอเค ก็ทำไปตามที่เราต้องการนะครับ ต้องการสีอะไรเราก็แบ่งแป้งนะครับ เราก็จะแบ่งแป้งเป็นแต่ละสีแต่ละสีได้นะครับ ก่อนจะนึ่งนะครับ ก็คงจะเข้าใจนะครับ ลุงจะไม่ทำอะไรให้มันยาวมากนะครับ เอาแค่พอเข้าใจนะครับ ลุงจะพยายามทำคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าเวลาลุงก็มีไม่มากนะครับผม พอเราได้สีตามที่เราชอบใจแล้วนะครับ หรือว่าพอแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไปนึ่งกันเลยนะครับ ตอนนี้นึ่งแล้วนะครับ นึ่งแล้ว ลุงจะนึ่งประมาณ 40 นาทีนะครับ ถ้ามันไม่สุกก็นึ่งให้สุกนะครับ 40 นาทีก็พอแล้วนะครับผม 40 นาทีผ่านไปนะครับ สุกเรียบร้อยครับ ลุงทำไว้เมื่อคืนนะครับ ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ เมื่อคืนลุงใส่ซึ้งคาเอาไว้นะครับ ไว้ที่ร้าน ตอนนี้รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งลุงก็จะมาเอาออกจากซึ้งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปตัดกันนะครับ ก่อนตัดเราก็เอามะพร้าวมานึ่งก่อนนะครับ มะพร้าวมานึ่งแล้วคลุกเกลือเคล้าเกลือให้เค็มพอดีนะ เค็มพอดีแล้วเราก็มาตัดกันเลยครับ มาตัดคลุกมะพร้าว ตัดคลุกมะพร้าวแล้วเอากรรไกรตัดนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นเหลี่ยมๆ ถ้าเราไม่ทำเป็นเหลี่ยม เราจะทำแบบทรงยาวๆก็ได้นะครับ เป็นเส้นๆก็สวยดีนะครับ แต่วันนี้ลุงเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ พอดีเดี๋ยวลูกค้าจะมารับออเดอร์ เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ เช้านี้นะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ดูช่องของลุงแล้วคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดติดตามลุงไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงทำคลิปต่อไปนะครับ และต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปของลุงอาจจะออกมาช้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าลุงต้องทำงานทุกๆวันนะครับ ต้องทำงานในร้านอาหารของตัวเองนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับ มีอะไรก็จะเอามานำเสนอบ่อยๆนะครับ ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามลุงไว้นะครับ เสร็จแล้วครับขนมของเรา ขนมมันฝรั่งนะครับ สไตล์ของลุงศักดิ์ Channel แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะมารับนะครับ ถาดนี้เราขายกันอยู่ที่ 50 เหรียญนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ เขตแรนโชคูคามังกานะครับ อเมริกา คลิปนี้ก็ขอสวัสดีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ